ผมเนี่ยเกือบติดคุกประมาณปี 2524 25 ผมเอาเจ้าแม็กเนี่ยเจ้าแม็กนัมเจ้านิลวัฒน์กับดุษฎีเนี่ยไปฝาก จ่าไหมเลี้ยงจ่าไหมเขาเป็นสามีของพี่ภรรยาผมที่ บ้าน ท่าไม้ ที่จังหวัดตากนะครับ ผมก็เดินทางไปถึงมันก็ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วมันก็หิวข้าว ก็ไปกินข้าวในตลาด ไปกินข้าวจ่าไหมเขาเป็นสหไง นะครับไปรบลาวรบเวียดนามมา ไปกินข้าวต้มในตัวตลาด พอเข้าไปที่แม่สอดมันจะมีศาล หลักเมืองหรือศาลเจ้าพ่อตากอยู่นะครับเลี้ยวซ้ายมาในตัวตลาดจะเป็นตลาด ปรากฏว่า มันมีทหารเมาครับสิบเอกเมาคว้างแก้วคว้างขวดอ่ะ จ่าไหมเขาก็ไปห้าม เพราะเป็นสหเนี่ยไปห้ามว่าเอ้ยมึงเป็นทหารมาก่อเรื่องนี้ได้ไง มันต่อยจ่าไหมเลยครับต่อยหงายท้องเลยครับแล้วก็แย่งปืนจ่าไหมไปเลย นะครับ ผมก็เพิ่งขับรถเดินทางมาถึงข้าวยังไม่ถึงท้องเลยผมก็ไป จี้จับมันนะเอาปืนขู่จับมันนะมันก็ถือปืนข้าวหลาม11 มม.เนี่ยนะครับ ก็หยุดนะนี่ตำรวจยอมให้จับมันบอกว่าไอ้สัตว์ขู่ทำเหี้ยอะไรแน่จริงก็ยิงนะครับแน่จริงก็ยิงนะครับผมก็เลยยิงแม่เลยมันท้าว่ากูแน่จริงยิง ก็เสือกท้านะครับยิงเข้ากกหู ด้านซ้าย ทะลุเหนือคิ้วด้านขวา ล้มลงกับพื้นเลย ยังไงก็ เดสสมอเล่เฝ้าลากมะม่วงแน่ ผมก็ดูว่าแน่นอนเปล่าตายแน่นอนเปล่านะครับแล้วผมก็หยอดเหรียญ แจ้งตำรวจ พอตำรวจมาผมก็ เอา11 มม.ยี่ห้อซิก220นี่แหละ นะครับ เสียบตรงนี้นะครับแล้วก็ เอาลูกโม่357ออกมาถือบอกผมเป็นตำรวจประสบเหตุพอดีคนร้ายยิงคนตายตรงนี้นะครับ แล้วมันหนีไปอย่างเงี้ยตำรวจก็ช่วยกันตามคนร้ายนะครับ ผมก็ช่วยตามมาเขาด้วยทั้งที่เราเป็นคนยิงเองเนี่ย ปรากฏว่า ไม่เจอก็กลับมาที่นี่โอ้โหเลือดเต็มพื้นถนนเลย ก็ถอยหลังรถร้อยเวรมาแล้วยกศพมันน่ะ ขึ้นท้ายรถท้ายทอยมันฟาดกระบะหลังอะรถตำรวจไม่มีกระบะหลังฟาดปักเข้าไป พอฟาดเข้าไป พอไปโรงพยาบาล จะเอาศพไปส่งโรงพยาบาล คนมาจับชีพจร บอกว่า ยังไม่เสียชีวิต โอ้โหบอกยังไม่เสียชีวิตนะครับ มันเอาที่ครอบมาครอบเลยครับที่ครอบเนี่ย ที่ครอบไอ้ ครอบออกซิเจนน่ะมาครอบแล้วก็รีบดันเตียงใหญ่เลยผมก็หวังดีผมก็ช่วยดันเตียงด้วยนะครับดันเตียงไปนะครับแล้วเขาก็ไป ปั๊มหัวใจกันอะไรกัน ผมก็ไปเฝ้ารอ แล้วก็ถามคุณหมอว่า อ่ะ ผม เป็นอะไรกับเขาผมบอกว่าผมเป็นญาติครับผมเป็นญาติ เขาบอกว่า refer ผมก็รู้จักคำว่า refer ครั้งแรกคือคดีนี้นะครับ ให้ refer ไปโรงพยาบาลสวนดอก refer ไปโรงพยาบาลสวนดอก ผมก็นั่งไปในรถด้วยเขาบอกมีญาติไปไหมผมบอกผมเป็นญาติครับแม่งก็ติดทิ้งลูกเลยนะครับ ไปโรงพยาบาลสวนดอกนะครับเพราะไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตาย นะฮะ พอดันรถมาจะเอามาขึ้นรถพยาบาลผมก็บีบสายออกซิเจนเลยไอ้บีบสายออกซิเจนที่ให้มันมา พยาบาลก็บอกคุณไป กำรถเข็นได้ไงไปบีบสายออกซิเจน โอ้ยผมก็นั่งเฝ้าแม่มึงเผลอกูก็ฟาดมึงในรถนี่แหละ พยาบาลเขาก็ไม่หลับเลยครับเห็นผมเป็นญาติไปด้วยนะครับ ไปพอไปถึงโรงพยาบาลสวนดอกผมก็ตามไปตลอด เขาบอกว่า โอกาสรอดเนี่ย1 ใน 20 ล้านนะ ให้ญาติทำใจ นะครับผมก็สบายใจกลับมากรุงเทพ4 เดือนไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายครับ ตัวอ้วนหัวหลิมเลยนะครับมันผ่ากะโหลกไปครึ่งหนึ่ง พูดไม่ได้แต่ เขียนได้ครับว่าใครเป็นคนยิงนะครับ แต่มันไม่รู้จักชื่อผมมันรู้จักแต่ชื่อจ่าไหมจ่าไหมถูกจับเลยเข้าไปตีตรวนเลยจ่าไหมโดนตีตรวนเลยจ่าไหมก็โทรเลขมาบอกผมไอ้โจ๊ก โดนจับแล้วนะ เขาหาว่าร่วมกันจะพยายามฆ่าทหารคนนี้ โอ้ผมจะทำยังไงวะ ผมก็เลยไปกับลูกน้อง2 คนนะครับไปกับเขาที่อำเภอแม่ละมาด ไปหาพ่อแม่เขากับตัวเขา ก็บอกว่าเฮ้ย เราลูกผู้ชาย วันนั้นเนี่ยมึงต่อยจ่าไหมแล้วมึงแย่งปืนไป กูจะจับ มึงไม่ยอมทิ้งปืนมึงบอกว่า แน่จริงก็ยิง กูแน่กูเลยยิงมึงจะมาเอาเรื่องได้ยังไง นะครับ ถ้ามึงเอาเรื่องเนี่ย กูจับพ่อกับแม่มึงผมก็จับพ่อกับแม่มันเข้าไว้นะครับมัดเข้าไว้ มึงไปกับลูกน้องกูไปชี้ตัวนะวันนี้เขาจะเอารูปกูให้พนักงานสอบสวนดู ถ้ามึงชี้ว่าใช่กู ลูกน้องกูโดนจับอยู่แล้วแต่กูจะจัดการพ่อกับแม่มึงแล้วกูจะหนีข้ามไปฝั่งพม่าไปอยู่กับพม่า แต่ถ้ามึงชี้ว่าไม่ใช่ กูจะให้เงินมึง50,000 บาทไปซื้อวัวเลี้ยงวัวตัวละประมาณ1,000 กว่าบาทมึงก็รวยแล้วเพราะมึงถูกออกจากทหาร มันก็ไปชี้ว่าไม่ใช่ผม ผมเสีย50,000โอ้โหเงินเดือน 1,975 บาทเสีย50,000มึงไว้ใจได้เหรอไอ้ปืน11 มม.เข้าตรงนี้ทะลุนี่ยังไม่ตายก็พอกับไอ้พาแหละดวงมันไม่ตายก็ไม่ตายนะฮะ อย่าท้าเพราะนั้นอย่าท้าถ้าท้าไม่ได้ฮะท้าเอาเลย